สวัสดีค่ะ จากคลิปก่อนนะคะ ที่เราบอกว่าเราเจอปัญหาอ่ากับใบของมะยงชิดนะคะ เนี่ยค่ะ พอไปอ่าน เพจท่านผู้รู้มานะคะ หลาย ๆ ที่ก็คือใบไหม้เนี่ยค่ะ จะโดนเพลี้ยไฟนะคะ จะโดนเพลี้ยไฟเนี่ยค่ะ โดนเพลี้ยไฟ ทีนี้ วิธีแก้ก็มีค่ะ เขาก็คือจะให้จะให้ใช้สารเคมีอะค่ะ ประเภทเซฟินหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเนื่องด้วย เนื่องด้วยเราจะไม่ใช้ค่ะ นี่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 เห็นไหมคะ นี่นี่แมลงอะไรนะค่อมอะไรเนี่ยแหละ เนี่ยค่ะ เจอตัวการแล้ว เราก็เดี๋ยว จะจะอะไรนะคะ ใช้น้ำส้มควันไม้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะหมักน้ำหมักสะเดานะคะ เพื่อไล่แมลงอะค่ะนะคะ คือคืออาจจะต้องทนเห็นแมลงเกาะกินหน่อย แต่เราเราจะไม่ใช้สารเคมีเด็ดขาดค่ะ ก็คือจะได้ผลผลิตช้าหรือว่าได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอยากจะอยากจะปลอดสารจริงๆ เอาเท่าที่ได้ค่ะ ก็พยายามให้เท่าที่ได้เลยค่ะ ยอดอันนั้นยอดบนเขาก็แตกใบอ่อนแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอแตกใบอ่อนแล้วบางทีมันก็จะมีแมลงมากิน นี่ค่ะ เราพอจะรู้สาเหตุแล้วว่ามีอะไรแมลงค่อมอะไรเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เพลี้ยไฟแล้วก็อีกหลายชนิด แต่ว่าถ้าอาการแบบเหมือนใบไหม้ก็คือเพลี้ยไฟนะคะ นี่ค่ะ ก็อาจจะช้าหน่อยไม่เป็นไรสำหรับสารชีสารชีวภาพเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มควันไม้หรือน้ำหมักสะเดาแต่น้ำหมักสะเดานี่เราเราเรายังไม่ได้หมักนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการทำน้ำหมักสะเดา หรือไม่ก็เห็นเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ พวกเหล้าขาวอะไรเงี้ยค่ะผสมเดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดูอีกทีหนึ่งอ่าอันนั้นก็ใช้ได้เลยเหมือนกันไม่ต้องหมัก ฉีดได้เลย เหล้าขาวผสมกับน้ำส้มสายชูหรือยังไง ถ้าไม่ไม่ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมาจะมาอ่าเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนข้างๆนี่เขาก็บอกเหมือนกันค่ะ แล้วก็เรื่องของเรื่องคือก็จำไม่ได้นะคะนี่ค่ะ